สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ อากาศร้อน มาทำอะไรกันที่บ้านป้าอ้วนเนาะนะคะ นี่นะคะทุกคน มีการ เปลี่ยนนะคะเปลี่ยน นะมีการเปลี่ยนฮะต้องขนขึ้น ของใหม่ลงของเก่าไป
หน้าไม้ก่อน
โชเฟอร์
เดินหน้าไม้เดินหน้าไม้แล้วก็ถอยไม้ เอามันเปลี่ยนแล้วเหรอน่ะ แค่นั้นเหรอ แค่นั้นเหรอ
ดอกมะม่วงหล่นเต็มเลยอ่ะ
ตรงนี้เอาอะไรลงเอาอะไรขึ้น ฮะ
เดี๋ยวดูสิ อ๋อเอาโต๊ะนี้ ลง
เอาโทษนะ
มันมีโต๊ะแบบนี้ไง
มันยังไม่ได้ประกอบ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าไม่ได้ให้เขาประกอบมาให้
อืม
บอกว่าให้สว ประกอบกันเอง
อืม
แข่งกันประกอบ
ประกอบ
โอ้โห
ประกอบ ประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะ
อืม
ให้สวแข่งกันประกอบว่าสิ
หรือก็ประมาณ3 ชั่วโมง เครื่องประกอบขอให้บอกพี่
ทำไม
รับรองว่าโรงงานสั่งส่งอะไรมาไม่ครบแน่นอน หรือไม่ก็อะไรเกิน
เอาม่วงไว้ใน
ประกอบเสร็จอะไรเหลืออะไรสั่งสะสมมาให้เกิน
เดี๋ยวเอาออกให้เขา ไป เอาเขาไปไว้ในห้อง ตรงไหนเดี๋ยวเนี่ยใครจะถือทางไหนเอาไป
ไอ้ที่หุ่นดีขึ้นไปก่อน
เอา ปล่อยเล่น
อืม
เอาเปิดเอาสูตรเข้าไป หาที่พิงที่ใดที่หนึ่ง
เออ
โอ้ยอันนี้อย่างหนักกว่าอันนั้นอีก หนักมาก
ดอกโป๊ยเซียนลายสวยจังสีทูโทนเนาะ
อืม
สวยมากเลยอันนี้ที่ไหน
หนักไหม
เบาๆเบาๆอ่ะ
หนักไหม
หนักแน่หนักกว่าเมื่อกี้นี้
โอ้อะไรจำขา หาเรื่องปวดขาอีกแล้วอะไรปักไม่รู้ทะลุรองเท้ามา ไปซื้อได้รองเท้าคู่ละ60 80
เดี๋ยวแม่งคู่นี้เลย
ซื้อแม่ง3,000ไปเลย
โอเค เอาไปเก็บไว้ในห้องนะคะ เดี๋ยวเราไปค้นอีก
เอาลง2ตัวเอาขึ้นกี่ตัวทีนี้มาลุ้นกัน
เอาขึ้นสิ
เอาลงสองตัวเอาขึ้นกี่ตัว
แล้วจะเอาขึ้นกี่ตัวเดี๋ยวมาลุ้น
นี่เราก็ เห็นป้าแตนบอกว่าแม่อ้วน ให้คนอันนี้ไป นะคะ
มาตรงมาเข้ารูนี้เลยเนี่ย
อืม
เข้ารูนี้มาเลย
ใช่เข้าได้เลย
หัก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  แล้วทำไมไม่เอากระจกลงเวลาถอยรถเนี่ย ไม่เข้ารูนี้มาเลย
เข้าไม่ได้
ได้ห่างเป็นคืบห่างเป็นวาอยู่
ก็โดนต้นที่
ก็นี่ไงที่ยืนเฝ้าอยู่ เดินหน้าไปแล้วก็ถอยเข้าซอยนี้เลย มันจะได้ยกง่าย ตรงนี้มันเป็นเนินมันยกลำบาก นั่นแหละ ถอยมา ดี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 โอเคจอดก็ได้ถ้าอยากจอด
<laughs> ใช่เลยยังได้อยู่
หลบแดดหลบแดดไม่เป็นไรไม่ชอบแดด
ตกลงเอาไหนก่อนเอาไหนก่อน
เอาอันใหญ่ก่อนไหมย่า แต่ก็กลัวแดดกลัวฝน
โอ้จะยกขึ้นที่กองเลยก็ได้เพราะว่าอันใหญ่มันอยู่ด้วย
เก้าอี้ไม่หนักนะเก้าอี้ไม่หนักนะ
เดี๋ยวตู้
เอาโต๊ะขึ้นก่อนบอก
เรามากองไว้ตรงนี้
โต๊ะสี่คนมาโต๊ะสี่คนมา
อย่าได้กลัว
อย่าไป
เมื่อกี้เขายังยกสองคนได้เลย
เนี่ยเรายกขึ้นไง เรายกขึ้นเราไม่ได้ยกออกอย่างเดียว
ไหนลองดูดิ
แอนตูดเลยนะเวลายกของหนักอะ
โอ้สองพี่น้องดีๆมากเลย ยังไม่ช่วยอีกยัง
ไปช่วยตอนยกขึ้น
เวลายกของหนักก็ให้แอนตูดเขาไม่ให้ก้ม
ไอแอนจะไปตรงไหน
มัน หนัง
เอาเสือขึ้นเสือขึ้น
โอ้พอดีเลย
ป้าในบ้านไปเลยไปเลยไปในบ้านออก
ได้
โอเค เสือไปคนหนึ่งเสือขึ้นไปคนหนึ่ง เออ
แม่นบอกคือว่าที่ไปเบิ้ง
เก่งเก่ง แมน
ได้ไปว่าแล้ว
วางนี้ได้เลยเสือวางนี้ได้เลย
แก้วเจ้าจอ
หมดหรือเปล่า หมดต้องไปหมด
มันไม่หมดก็ต้องหมด
ระวังมันรูดนะ
แกจะลงนิ้วจะบอกถ้าหมุนก็เบา ไปจะบอก
ได้
ไม่ต้องเราก็ได้ไม่คนรับเราก็ได้
เดี๋ยวให้เสือจับให้เสือจับ
เออมันต้องมีล็อกนี้
เพิ่งมาเห็นเนี่ยค่อยไปค่อยไป เพิ่งมาเห็นโต๊ะเลี้ยงอ้วนเลยเนี่ยเพราะว่า
แอนอันนึงบอก
แรก นึกว่าโต๊ะสี่ตัวหรือกี่ตัวของแก
ของแอนอันนึง ของแอนอันนึง ป้าอยู่กันแค่สองคนนะต้องกินข้าวหกตัวนะป้า
ฮะ ป้าก็มีลูกสะใภ้
เอา
โอ้ สองคนเลย
เทลั่นเลยงานนี้เทลั่นแล้ว
จ้าง เอาไว้ให้ดองให้เดิมนางมันหน่อยตัว
ป้าแตนจะต้องกู้ใจนี้ บอกแก้วเจ้าจอ
เทลั่น
ต้นนั้นเท่าไหร่นะ4,000
อะไรเป็นอะไรเรื่องเรา
ไม่ต้องซื้อทางนี้ 100
เอานี่
สอง
แต่เขาคิดจะไม่ออกเลยจะบอกให้เลย เมื่อมองแกจะพูดยังนึกภาพไม่ออก
ไม่เพราะว่าแกให้ คอยกับป้าดามาคุมเพราะว่ากลัวพวกขี้มันขี้ใส่ไง
อ๋อเขาไม่ได้พูดมาจากเขาใช่ไหม
บอนี่เขาคอยมานั่งทำสองคน วันที่แบบแกบอกว่าให้เก็บ
อันนี้ของ
ญาติแกกลับหมดแล้ว
ของห้อง น้ำบอก ห้องน้ำบอก
เอาต้นมาช่วยยกเสร็จไปนานแล้ว
เธอไม่ต้องคนเดียว
ไปรับลูก
จะไปยังไง
เดินไม่ได้เลย
เขามีคนนั่งท้ายจับหรือเปล่าเนี่ย
เสือนั่งครับ
ไม่ใช่นะคะ
ย้ายจากบ้านนี้นะ
ไม่เสร็จนะนี่
ไปอยู่บ้านป้าแตน
เดี๋ยวมานั่ง
<laughs> จะเปลี่ยนกันสับเปลี่ยนกัน
ถ่ายรูปให้พี่อ้วนดูก่อน
FC
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่
เอาถ่าย
ถ่ายช่วยให้แกดูก่อนว่าเพิ่งเห็นเก้าอี้แกบอกเอาให้ป้านะ
หันมาหน่อย
เอา
เออก็รอกล้องมนโอมด้วย
ฮะ ไม่ใช่ว่าแดดจะปิดหัวร้าน
หนึ่งสอง
โอเค
เอ
มืดแล้วกัน
ไอ้ไม่ได้บอกประตูบันนี้ประตูเข้ามา
ดูคลิปแบบสลัว
ได้
ประตูเราได้ไหม
สลัวมันดูกลางคืนแล้วกัน
ประตูนี้เหรอ
ตะแคงเข้า
ได้
ตะแคงเข้า
ตะแคงบอก
มา
เอาลองบ้าง
เราเอาเก้าอี้ลงก่อน
ได้
เอาไป
ทีละคู่ทีละคู่
สายย่อ
หมุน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 
ทีละคู่
โอเค
เอาไปทางไหนไปทางไหน
นี่แหละเรียงฝั่งละหกนี่แหละฝั่งละสามก็สิ
เอาไปทางเลยเอาโอเค โอ้ได้เลยได้เลย
เอาพี่แอนอุ้มไปเลย
เรียงฝั่งละสามเลย
เออมา
แล้วก็อีกไอ้โต๊ะเข้าตรงกลางเก้าอี้ฝั่งละสาม
ใช่ไหม
ไปเลยปุ๊
เข้าอะไรเข้าทางไหนเข้าแบบนี้
เอาทั้งคู่เลย
ได้ปกติบ่
เก้าอี้มันหมุนได้
ที
มันหมุนได้เก้าอี้อ่ะ ไม่เชื่อขออภัย พูดไม่เพราะ
ลงได้ ขออภัยค่ะ ตัวนี้ได้บัตรนี้
มันลมกันวะ
ไปไหม
เอาเฮาแล้วเลยมันต้องได้เอากระจกออก
เอาเสือ อันนี้ไม่ได้หรอกต้องเอากระจกออก
อะไร โต๊ะเหรออ๋อเดี๋ยวให้มืดเขามาเอาออก
โต๊ะ เรายกไว้ตรงนี้ป่ะ
ค่อยบอกเข้าได้ตะแคงเข้า
เออให้มืดเขามาเอาออก
เอาลองเบิ้งลองไป
อ่ะลองเบิ้งลองเบิ้ง
ที่ค่อยเอาตะแคงเข้าตะแคงออก
อ๋อ อ่ะโอเค
มันมีแกนตรงกลางไหม
เราจะทำการตะแคง
ตะแคงได้
มันมีอยู่จริง
แคงได้หัวแคงแคงได้
อ๋อตะแคงได้เพราะว่าแกนไม่ได้อยู่พื้นอ๋อ
ไป
อ๋อเอาไป
ถ้าแกนติดพื้นอ่ะไม่ได้อันนี้แกนมันอยู่ตรงกลาง
ไปขึ้น
แกนคือ
แกนเก้าอี้นะแกนขาโต๊ะ
อ๋อ
ไม่ใช่แกนสับปะรดนะแกนโต๊ะ
ก็เหมือนกับแกนสับปะรดนั่นแหละอยู่ตรงกลาง
เออเอา
เอาตกลงกันก่อน
เนี่ยเพราะว่ามันตะแคงอย่างนี้ได้มันมีแกนอยู่เหนือกับพื้น
เดี๋ยวอยู่ทางคุณเลย
ช้าๆนะช้าๆนะฝั่งนี้หนัก
จับทางคุณเลย
นั่น นั่น
โอเค ได้แล้วบ่
อ่ะใครตัวเล็กไปก่อนใครตัวเล็ก
โอ้ช่วยยังไง
อืม
ก็นี่แหละตัวเล็ก
อืม
ด้านไหนเสือ
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
แอนเอาตรงนี้
เอาอะไรเดี๋ยวคอยจับพอถึกเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยว
แป๊บเดียว
นี่หัน
โอเค
ไปนู้น
อืม กันยังไง อ๋อ
แล้วก็บิดไปอีกบิดไปอีก
อ่ะบิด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 
บิดมา อย่างนี้
เออแล้วอย่างงี้ไงแล้วงี้งี้งี้บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยบิดเองค่อย
เข้าไปอีกเข้าไป
เออบิดบิดบิด
บิดเอง
เดี๋ยว ตรงไปเลย
เออ
ฮะมันเข้าไป
อยู่
เดี๋ยว
ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
คนเดียวแหละเข้าไปอยู่คนเดียว
เดี๋ยวอย่ารอดเข้าไปได้ไหม
เมื่อกี้ค่อยกับย่าเอาออกไป
อย่ารอดเข้าไป
เอ
รอดเข้าไป
อย่ามองไป
ย่ารถเข้าไปย่าเอ
ไปยกคนเดียวฝั่งนี้มันหนัก
ได้
เออ
อ่ะค่อยๆบิด
เออเออ
ปิดแล้ว
บิดไปทางไหน
อ่ะ
นี่แหละบิดยาบิดมานี่
เออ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 
พี่มาหาค่อยติดแขนค่อยนี่
ติดแขนติดแขนติดแขน อ่ะ
เออ
อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้มาได้
ติดอะไรติดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ ปุ๊บไปปุ๊บไป
บอกเบนได้มันบิด
นี่
โอ
แล้ว
มันอย่างนี้มันติด้
ย
แขนค่อยเมื่อกี้นี้
โอ้ย
เยี่ยมฮะภารกิจนี้สำเร็จแล้วนึกว่าแต่ไม่สำเร็จ
เอามาสวัสดีพร้อมกันเอากล้องมาเรียกแอน
อ๋อมันตะแคงเมื่อกี้ค่อยกับตะแคงออกกับย่า
โอ้โหสุดยอดมากเลยฮะทุกท่านผู้ชม
ไม่ใช่สวัสดีข้างนอกสิเข้ามาทำไม
อืม
มาจะเข้ามาทำไม
อ่ะอ้าว อ่ะสวัสดีสวัสดี
เอาแบบกล้องค่อยมาด้วยกล้องมา
อ๋อเข้ามา
ปิดประตู
โอเคถูกต้อง
ภารกิจสำเร็จ
เดี๋ยว
โอ้ยมันต้องยกมันเจอ
โอ้ด้วยไอเดียของแต่ละคน
บางคนไม่เข้าใจจะยกให้ได้ยังไงหอบขึ้น
ย่าชิถึงกับ หอบขึ้น
โอเค
อ่ะ อ่ะ โอ้โห
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามขอบคุ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ณค่ะ
ครับที่รัก
ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแม่อ้วนมอบให้กับป้า
ส่งคลิปให้นะ
เออ
ค่ะค่ะ
อ้าวมอบดอกมะม่วงให้
<laughs>